สวัสดีค่ะน้องนองที่นา่ารักทุกคนเมื่อครั้งที่แล้วได้รู้เรื่องศรัทธาพระรัตนตรัยไปแล้วว่าพระรัตนตรัยนั้นคือแก้วอันประเสริฐสามประการประกอบไปด้วยพระพุทธคือพระพุทธเจ้าพระธรรมคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์คือผู้ที่ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าน้องๆเคยได้ยินคำว่า โอวาสากันไหมคะโอวาสานั้นก็คือหลักธรรมที่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาและเป็นโอวาที่พระพุทธเจ้าแสดงแก่พระสงฆ์ค่ะซึ่งโอวาสานั้นจะประกอบไปด้วยการไม่ทำความชั่วการทำความดีและสุดท้ายคือการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ค่ะในวันนี้พี่จะพาน้องๆไปเรียนกับหนึ่งในโอวาสาก่อนค่ะ เรามาเรียนรู้กับการไม่ทำความชั่วหรือเบนจัดศีลกันก่อนนะคะเอาละค่ะน้องๆตอนนี้ที่โรงเรียนของพัดเตยเบิ่มพักเที่ยงแล้วเรามาดูกันสิคะว่าพักเที่ยงแล้วเด็กๆทำอะไรกันเอาละค่ะน้องๆตอนนี้ที่โรงเรียนของพัดเตยเบิ่มพักเที่ยงแล้วเรามาดูกันสิคะว่าพักเที่ยงแล้ว เด็กๆทำอะไรกันนั่นเสียงนกร้องนี่เพื่อนๆเ,เราไปดูกันดีกว่านั่นไงลงนกบนต้นไม้เอาลงมาเล่นดีกว่าเพื่อนๆพ,พัดเอาไม้เขี่ยเลยเราจะเอาก้อนหินปาจะดีเหรอเราว่ามันจะตกลงมาตายนะอย่าไปยุ่งกับมันเลยไม่เป็นไรหรอก เด็กๆทำอะไรกันคะเมื่อสักครู่พวกผมได้ยินเสียงนกร้องครับเลยเดินหาเห็นลูกนกอยู่ด้านบนเลยจะเอามันไปเล่นกันด้วยการเอาไม้เขี่ยและเอาก้อนหินปาเหรอคะนักเรียนคะการที่เอาไม้ไปเขี่ยหรือเอาก้อนหินไปปาลูกนกนั้นเราอาจจะทําให้ลูกนกได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้ถ้าเป็นเช่นนั้นถือเป็นการผิดศีลข้อที่หนึ่งคือ เว้นจาก,การเบียดเบียนรังแกทำร้ายหรือฆ่าสัตว์เลยเด็กๆลองคิดว่าถ้าเป็นตัวของเราเองมีคนเอาก้อนหินมาคว้างป่าเราก็ยังรู้สึกไม่ชอบรู้สึกเจ็บสิ่งมีชีวิตอื่นๆก็เช่นเดียวกันค่ะครับคุณครูพวกผมจะไม่ทำร้ายหรือเบียดเบียนสัตว์อีกแล้วครับดีมากค่ะเด็กๆเพราะการที่เราไม่ทำความชั่วนั้นถือเป็นการปฏิบัติตามหลักธรรมได้เหมือนกันนะคะ ได้ด้วยเหรอครับคุณครูแค่เราไม่ทำความชั่วใช่ค่ะสิ่งที่นักเรียนทำเป็นการผิดศีลคือการรังแกสัตว์ตามหลักโอวาทสามในพระพุทธศาสนาค่ะที่สอนให้เราไม่ทำความชั่วทำแต่ความดีและทำจิตใจให้บริสุทธิ์รู้แบบนี้แล้วต่อไปอย่าทำอีกนะคะครับคุณครูเป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆวันนี้เพื่อนๆของเรา เกือบทำผิดศีลไปหลายข้อเลยนะคะการไม่ทำความชั่วทั้งปวงนั้นเราจะต้องไม่ทำความชั่วทั้งกายวาจาและใจนะคะซึ่งจะตรงกับหลักธรรมทางพระพุทธศาสนานั่นก็คือเบญจศีลหรือศีลห้านั่นเองค่ะถ้าอย่างนั้นเรากลับไปทบทวนกันอีกครั้งนะคะเราจะได้ไม่ทำผิดเหมือนพัดกับเบิม้มข้อที่1เว้นจากการเบียดเบียนรังแก ทำร้ายหรือฆ่าสัตว์ดังที่ครูการดาได้สอนเด็กๆไปเมื่อสักครู่นะคะข้อที่สองเว้นจากการลักขโมยหยิบฉวยเอาสิ่งของของคนอื่นที่เจ้าของไม่ได้ให้ข้อที่สามเว้นจากการนอกใจคู่ครองการไม่ซื่อสัตย์หรือแย่งคนรักจากผู้อื่นข้อที่สี่เว้นจากการพูดปดพูดคำหยาบเพอเจ้อ ไร้สาระข้อที่5เว้นจากการเสพสิ่งมึนเมาต่างๆให้น้องๆดูภาพต่อไปนี้แล้วเลือกว่าตรงกับสีลห้าข้อใดบ้าง การเป็นเด็กดีใครใครก็ทำได้ ทำได้ง่ายๆแค่ปฏิบัติตามสินหาข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ไม่แกล้งสัตว์ข้อสองอย่าริเป็นโจรอย่าไปขโมยข้อสไม่แยง่งคนรักจากคนอื่นข้อสี่เด็กดีไม่พูดโกหกข้อหออกห้างจากสิ่งมึนเมาอย่าลืมไปท่องจำ สัตว์ไม่แกล้งสัตว์ข้อสองอย่าริบเป็นโจรอย่าไปขโมยข้อสามไม่แย่งคนรักจากคนอื่นข้อสี่เด็กดีไม่พูดโกหกข้อหาออกห้างจากสิ่งเหมึนเมาเป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ เอแต่ที่ครูการดาสอนยังไม่หมดแค่นี้ใช่ไหมคะมีใครจำได้บ้างไหมคะว่ามีเรื่องอะไรอีกนะใช่แล้วคะ่ะเรื่องโอวาสามการไม่ทําความชั่วคือละเว้นจากการคิดชั่วคือคิดในสิ่งที่ไม่ดีทั้งกับตนเองและผู้อื่นการพูดไม่ดีคือการพูดใส่ร้ายผู้อื่นพูดคําหยาบพูดเพ้อเจ้อเช่นนักเรียนพูดจาหยาบคายใส่กัน หรือเต้ยพูดกับพลอยว่าเพลินเป็นคนนิสัยไม่ดีขี้ขโมยทั้งที่เพลินไม่ใช่คนแบบนั้นเต้ยพูดให้ร้ายคนอื่นแบบนี้ก็คือการพูดไม่ดีนะคะทำชั่วคือการกระทำสิ่งใดๆก็ตามที่ทั้งตนเองและผู้อื่นเดือดร้อนเช่นการขโมยของก็เป็นสิ่งไม่ดีนะคะแล้วทำให้พ่อแม่เสียใจอีกด้วยและนอกจากนั้นเราก็ควรประพฤติดีให้สม่ำเสมอ ทั้งกายคือการทำดีเช่นนักเรียนเป็นคนรับผิดชอบทำกันบ้านส่งครูตามเวลาวาจาคือการพูดดีพูดจาสุภาพไม่หยาบคายและจิตใจคือการคิดดีเช่นคิดจะทำข้อสอบด้วยตนเองไม่ลอกเพื่อนเป็นต้นค่ะที่สำคัญที่สุดคือการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสเบิกบานถ้าจิตใจเราบริสุทธิ์ ก็จะส่งผลให้เราทำดีพูดดีและคิดดีนะคะช่วงฉายเดียวตอนข้อไหนกันแน่ให้น้องๆตอบคำถามตอบไปนี้ให้ถูกต้องถ้านักเรียนไม่พูดโกหกและพูดจาไพเราะจะรักษาศีลข้อใด ข้อที่สองจากเรื่องที่เบิ่มและพัดเอาก้อนหินและไม้ไปคว้างปานกถือเป็นการผิดศีลข้อใด <Wow! S 3> ข้อใดคือความหมายของศีลข้อที่สอง <Wow! S 3> หลักของโอวาสามมีอะไรบ้าง ข้อใดคือความหมายของเบนจศีลหรือศีลห้าเอาละค่ะน้องๆได้เวลามาฟังคำเฉลยพร้อมคำอธิบายแล้วนะคะมาดูกันสิคะว่าน้องๆคนเก่งทำได้กี่ข้อ ข้อที่1ถ้านักเรียนไม่พูดโกหกและพูดจาไพเราะจะรักษาศีลข้อใดตอบข้อที่4เว้นจากการพูดปดพูดคำหยาบเพ้อเจอร์ไร้สาระข้อที่2จากเรื่องที่เบิ่มและพัดเอาก้อนหินและไม้ไปคว้างปานกถือว่าเป็นการผิดศีลข้อใดตอบข้อที่1 เว้นจากการเบียดเบียนรังแกทำร้ายหรือฆ่าสัตว์ข้อที่สข้อใดคือความหมายของศีลข้อที่สองตอบเว้นจากการลักขโมยข้อที่สหลักของโอวาทสามมีอะไรบ้างตอบหลักของโอวาทสามคือการไม่ทำความชั่วทำความดีทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ข้อที่ห้าข้อใดคือความหมายของเบนจศีลหรือศีลห้าตอบเบญจศีลหรือศีลห้าคือข้อควรละเว้นในการปฏิบัติเป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆไม่ทำความชั่วตามหลักโอวาทสามและเบนจศีลซึ่งเป็นข้อควรละเว้นในการปฏิบัติที่มีห้าข้อไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ สำหรับครั้งต่อไปนั้นจะเป็นเรื่องของการทำความดีตามหลักธรรมเบนจะทมและสารคหะวัตถุสี่จะเป็นอย่างไรนั้นน้องๆอ,อย่าลืมติดตามกันนะคะอย่าลืมนำหลักธรรมที่ได้เรียนรู้ไปปฏิบัติตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้พี่ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ